สวัสดียามเช้าค่ะ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทในยามเช้าๆพี่น้อง อันนี้มันเป็นลมหนาวบ่พี่น้องหรือว่าลมคัดฝน <laughs> ตื่นมาเพราะว่าลมเป็นเถิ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 นพี่น้องเอ้ย ลมแห้งได้มื้อนี้ ลมบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าๆ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้ล้างหน้าล้างตาดอก มารับ อากาศสดชื่นเนาะบ่ฮู้ว่ามันเป็น มันเป็นนั่นลมหนาว มันเป็นหน้าหนาวเข้ามาบ่หรือว่าลมคัดฝนเนาะบ้านเราเอิ้นลมคัดฝนเวลาฝนสิตกแหละมันมีลม แต่พ่อและแม่เพิ่นพาเอิ้นลมคัดฝน บรรยากาศพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ ก็สิมีลม ลมแห้งอยู่เด้ ถ้าเป็นลมหนาวน่ะสิดีเลยพี่น้อง ดีแนวใดบัดติมันสิได้เบิดฝนเนาะสิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ บรรยากาศ เถียงนา ทางหน้าก็เอาผ้า ห่อหุ้มไว้ เพราะว่าลมแล้วก็ฝนสาดเนาะ พากันนอนอยู่นอกพี่น้อง อยู่ในมันรั่ว มันรั่วหม้องหนึ่งสองหม้องนี่แหละ เราว่าน่าสิเป็นลมคัดฝนมากกว่าพี่น้องผู้ขี้เมฆ ขี้ผาไหลพู้ ไหลยาวๆเลย ขี้ผาไหลยาวๆ ก็ลงมายืนอยู่ตารางนี่ก็ ก็สิหนาวเด้พี่น้อง นุ่งเสื้อแขนสั้น ก็สิหนาว หนาวพอสมควร ลมเนาะ ไก่น้อยทันได้ตื่นพี่น้อง มันลมหนาว บ่บ่อยากให้ตื่นแต่เช้าปานใด มัน มันลม มันลมมันฝนแหละบ่อยากให้เธอตื่นแต่เช้า เพราะว่าตื่นมาพ่อกับแม่ไปไสก็อยากไปนำ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เป็นลมหนาวบ่หรือว่า เป็นลมหนาวบ่พี่น้องหรือว่าเป็นลมคัดฝนเนาะหรือว่าพายุบ่ทันได้เบิดบ่พี่น้องเม้นมาบอกเราแหน่เด้อเนาะพายุเพิ่นฮอดมื้อใดเนาะ พายุ เขา เลี้ยวลงทุ่งก็มีแต่เรื่องอร่ามสีทองพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าไอ้บอยเด้อ เขาเขาเฮาแอบอ้าง อันนี้เป็นหน้าไอ้บอย แต่ว่าตัวเลี้ยวไปตัวนั้น โอ้ย กล้องก็บ่โฟกัสให้จักดิเลี้ยวไปตัวนั้นหน้าแม่ใหญ่เงิง หน้าแม่ใหญ่เงิงก็สุกแฮง หน้าไอ้บอยก็สุก ฟ้าฝนชลทานก็บ่เป็นใจพี่น้อง ฟ้าฝนชลทานบ่เป็นใจ ขี้ผาไหล ยาวยาวยาวเลย คันมันบ่ลมนี่ อาจสิเกิดอาการฝนตกเนาะคันมันบ่ลมนี่พี่น้องเรา คันมันบ่ลมนี่ฝนน่าสิตก ขี้ผา ขี้ผาไหลยาวยาวบรรยากาศยามเช้าๆที่ฝั่งลาวเราเนาะ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ต่างเมืองต่างแขวงต่างประเทศ บ่ไปไกลบ้านไกลถิ่นแดน อีสานเราเนาะ อ้าขี้ผาไหลไวอีหลีพี่น้อง ไหลเป็นยาวยาวไป ท้องฟ้าอันนี้ โอ้ยเย็นพี่น้องเอ้ย <laughs> ลมพัด เย็นจ้อยๆ โอ้ว่ามันเข้าหน้าหนาวหรือว่าลมคัดฝนเพราะว่า <laughs> ท้องฟ้ามันก็มืด ท้องฟ้ามันก็มืดอยู่ผัดมาลมเนาะ ไหลยาวๆท้องฟ้าก็ เห็นบ่พี่น้องแต่เราเบิ่งด้วยตาเปล่านี่เราเห็นชัดเจนเลย อันมันไหลนะ แต่พี่น้องเบิ่งในกล้องบ่ฮู้ว่าสิเห็นส่ำใดเนาะเพราะว่า กล้องเราก็มันก็บ่โฟกัสขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย กล้องเรามันบ่โฟกัสเลย บรรยากาศ เฒ่าแม่ลงยามแยงบ่เนาะ บ่ได้ก็ลงนะพี่น้องเอ้ยลงยามแยงนะมันบ่ถือ ลมเย็นจ้อยๆ สูดสูดอากาศบริสุทธิ์ อันนี้ก็เป็นคอกหญ้าใส่หญ้าให้งัวเนาะ เมื่อวานนี้ก็ลงไปตัดหญ้าหน้าพอดีแท็ก หน้าเจทราย ก็หน่อไม้ตัวนั้นน่ะเป็นของไอ้บอยเนาะ ก็หน่อไม้อันสางไผ่แล้วน้องโซลามาเอาเมื่อแกงเลยเลย มันออกดีฝนดี หน่อไม้เลี้ยงน้องเท่าแม่กะ ห่วยช่วงนี้บ่ออก แต่ว่าก็ตัวนั้นน่ะออกอยู่ ก็ตัวนี้น่ะบ่เห็นออกแต่ดนล่ะ มันก็งำหลายอย่างหลายแนว โดยเฉพาะข่าพี่น้อง บ้านเฮามีข่าเด้อ บ้านเฮาข่าหลาย <laughs> บ้านน้องแคทมีข่าเด้อค่ะ เต็มอาญะค่ะ อืมเสียงลมเป็นเถินเถินพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวเข้ามาแล้วหน้าหนาวเข้ามาหรือว่าลมคัดพ้น <laughs> ก็โทษขออภัยว่าแต่ความเก่าความเดิม ย่านมันแม่นลมคัดพ้นเนาะบ่ย่านมันบ่แม่นหน้าหนาว ก็เลยว่าเอาแต่ความเก่าความเดิม หอมเปรย์บ้านเฮาเอิ้น มะฮุงก็จนเอาไม้ค้ำไว้เฮิมและก้นซอดแหละพี่น้องมะฮุงนะ บัดเดือนสี่เดือนห้ามาแล้วก็อึดมะฮุงกินได้บัดทีนี้ สาเหตุที่อึดนะมันเป็นแต่หัวปีแล้วมันสุกเบิดพี่น้องมันสุกเบิดเลยกะมันก็เบิดสูตรบัด เบิดส่วงหั่นล่ะ ขอโทษขออภัย ผิดพลาดประการใดกะขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องที่สำคัญก็เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาแหละ ผู้ผู้พยายามแยงมาแหละ ได้บ่ได้ก็แม่นลง มัก มักสุดจิตใจได้บ่ได้ก็แม่นยาม ลมแล้วปลาก็สิลงบ่จักแล้วบาด บืนหั้นเด้ปลาบืน แต่ว่าฝนก็ยิบยับยิบยับอยู่ได้พี่น้องเอ้ยลมคัดฝนแน่ๆเลย ถ้ามันบ่ลมนี่ฝนน่าสิตกแฮงเพราะว่าท้องฟ้ามันมืด เฮาก็สิ ไปหาล้างกบล้างปลาก่อนพี่น้อง คันฝนบ่ตกมื้อนี้สิไปพาไก่น้อยไปโรงเรียน เนาะคันฝนบ่ตก พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน ร่ำรวยเงินทอง สบายดี